อรุณสวัสดิ์ครับ Morning ไปแอบดูเด็กๆนอนดีกว่า อยู่อย่างไรอยู่อย่างไร ตื่นแล้วเหรอตื่นแล้วเหรอ นี่น้อยตื่นแล้วเหรอ แล้วนี่นมเปรี้ยวล่ะ นมเปรี้ยวนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยวยังไม่ตื่นอ้าวใจเอ๋ สลัดใหญ่เลย สลัดใหญ่เลยว้าย หนาวไหมหนาวไหม หนาวไหมหนาวไหมนอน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  นอนแล้วนอนนอนนอน จะหนาวหรือจะหิว วาย จะหนาวหรือจะหิว จะหนาวหรือจะหิวครับ กินไหมกินไหม นี่นะแม่เอานี่ไปให้นี่นะ ไม่ยังนอนต่อเหรอ ไม่มีผ้าห่มเลยวันนี้ แม่เอาผ้าห่มไปซักไม่เสร็จ ทำยังไง ทำยังไงเลียกันจุ๊บจุ๊บกันเหรอ จุ๊บจุ๊บกันเหรอจุ๊บจุ๊บกัน อีแม่มากวนหรือเปล่าเนี่ยฮะอีแม่มากวนคนนอนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยไปหาปลอกคอกลับมานั่นนะคุณ ใช้ปลอกคอเก่านะ ยังไม่อยากตื่นเหรอไอ้ นมเปรี้ยวยังไม่อยากตื่นครับคุณแม่ครับ นมเปรี้ยวจะนอนต่อครับ อย่างน้อยก็นอนกับน้องอ่ะอย่างน้อยนะเบียดกันเนอะมันจะได้อุ่นลูก เบียดกันเบียดกันจะได้อุ่น ว้ายจะนอนต่อแล้วครับคุณลูกครับ คุณลูกจะนอนต่อแล้วครับว้าหล่อจังเลยลูกชายครับว่า ไอ้ดำนี่นอนต่อพอดีครับผมไอ้ดำครับเอาปิดหน้า เอาปิดหน้าปิดตา เอานอนต่อเด้อนอนต่อนอนต่อ แม่มาเอาของเฉยๆว้ายมาแอบดูเด็กๆว้าย มาแอบดูเด็กๆเฉยๆแม่มาเอาของแม่มาเอาของ เอานอนต่อลูกมันหนาวมันหนาวนอนต่อเลย อย่าไปให้พี่นะพี่ดำนอนด้วยพี่นินนอนด้วย อย่าไปให้พี่นินนอนด้วยครับ พี่นินนอนด้วยนะครับ ช่วง2 วันนี้ไม่กินนมกันเลย เทนมให้ก็ไม่กินทั้งคู่2 วันเลย ไม่ได้เอาไว้ เอานอนต่อนอนต่ออีแม่มาเอาของเฉยๆลูก แม่มาแอบดู หนุ่มน้อยเฉยๆ นอนด้วยกันนินน้อยขึ้นไปหาน้องเร็ว วันนี้แม่ผ้าห่มสองผืนแม่เอาไปซักเลย เมื่อวานนี้ไม่แห้งเลยบักลาขึ้นไปนอนน้ำน้องไป ไปนอนเกยน้องหมดนะ นอนต่อเด้อบักลาหนาวเด้อลูกเด้อ หนาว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 เดี๋ยวจะนอนยังตื่น จะนอนยังตื่นเด้อมันหนาวเด้อ นอนกอดกอดกันกอดกัน นอนด้วยกันนอนด้วยกัน นอนด้วยกันครับผมนอนด้วยกันครับผมอีแม่มาเอาของเฉยๆครับ แม่ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ที่นี่ครับ อ๋อลูกชายค่อยก็ตื่นเลยเอ้ยลูกชายก็ตื่นเลยไอ้หมอไอ้หมอเอ้ยไอ้หมอใส่เสื้อไว้ใส่เสื้อไว้จะได้อุ่นมันหนาวมันหนาวยังไม่ตื่นนะมันหนาวนะ นะ มันหนาวอยู่ยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับเดี๋ยวแม่ไปแล้วจะนอนกันไหม